อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ ก็จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับประการหนึ่งที่จะทำให้หัวใจของ พวกเรานั้นมีความสุขนะครับแล้วก็สามารถที่จะคลายความทุกข์ได้นะครับถ้าหากว่าใครได้นำไปปฏิบัตินำไป เอ่อ <coughs> กระทำนะครับนั่นก็คือวันนี้ นะครับก็คือเรื่องของการที่เราทั้งหลายนั้นทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปแล้วนะครับเขาเรียกว่าอะไรทำมือขวาโดยที่มือซ้ายของเราไม่รู้นะครับการให้ โดยที่ให้มือขวาโดยที่มือซ้าย ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นความหมายที่เราสามารถที่จะตีความได้ว่าเราทำอะไรไปแล้วนะครับเราไม่ได้หวังผลประโยชน์นะครับประการหรือพูดง่ายๆอย่างที่เอ่อ ของ เป็นสุภาษิตนะครับอย่างที่เขาว่าอะไรนะปิดทองหลังพระนั่นก็คือความหมาย เดียวกันนะครับหรือว่าความหมายคล้ายๆกันนะครับทำโดยที่ไม่ได้หวังเอาหน้า ทำโดยที่ไม่ได้หวังชื่อเสียงนะครับหรือพูดง่ายๆทำโดยที่ ไม่ได้หวังประโยชน์อันใดเลยนะครับจากใครจากผู้ใดทำเพื่อให้หัวใจของเขานั้นมีความสุขนะครับถ้าหากว่า บุคคลใดใครก็ตามนะครับทำอย่างนี้ได้นะครับทำ เอ่อต่างๆเหล่านี้ได้ <coughs> ให้ไปแล้วโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนให้ไปแล้วโดยที่ไม่หวังประโยชน์ที่จะตอบกลับมานะครับอันนั้นแหละจะทำให้ เป็นประการหนึ่งนะครับที่จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีความมีความสุขนะครับแล้วก็ไม่ขุ่นไม่เครียดนะครับไม่คิดมากไม่อะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นถ้าหากว่ามีบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับทำอะไรไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปซึ่งเมื่อเขาทำไปแล้วนะครับเขาก็หวังที่จะ ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขาทำนั้นนะครับเมื่อเอ่อเขาก็ทำไมครับพอทำไปแล้วหวังสิ่งประโยชน์ก็ทำยังไงก็ต้องมีการรอคอย พอรอคอยปุ๊บเนี่ยเอ๊ะทำไมยังไม่มาทำไมยังไม่ได้ทำไมยังไม่นั่นทำไมยังไม่นี่ ก็ทำให้หัวใจของเขาเนี่ยเกิดการเกิดเกิดการกระวนกระวายใจนะครับกระวนกระวายใจอย่างเนี้ยเป็นต้น <coughs> หนำซ้ำนะครับหนำซ้ำบางทีบางบางคนสมมติว่าเราให้กับบุคคล <coughs> หรือว่าเราให้กับใครไปอย่างเงี้ย พอเราไม่ได้สิ่งตอบแทนกลับมานะครับพอเราไม่ได้สิ่งตอบแทนกลับมาซึ่งถ้าเราหวังในการตอบแทนจากเขาพอเราให้ไปเพื่อที่เราจะหวังว่า เขาจะได้ตอบแทนกลับมาหาเรานะครับเพราะว่าพอไม่ได้ ปุ๊บจากการที่เรามองบุคคลคนหนึ่งหรือเพื่อนเรามองว่าเขาเป็นคนดีเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พอเขาไม่ให้กลับมา ทัศนคตินะครับ ความคิดของเราก็จะจะเปลี่ยนไปนะครับ จากที่เรามองว่ามันเป็นคนดีเนี่ย เอ๊ะ กลายเป็นมองว่าเขาไม่ดีนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเพื่อนเราไม่ได้เกิดจากใคร แต่มันเกิดจากใจเราเอง ใจที่เรา ใจของเราถ้าหากว่ามันทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไป แล้วมันหวังผลประโยชน์ที่จะได้ตอบกลับมาหา นะครับ อันนั้นแหละก็จะทำให้หัวใจของเรานั้น เอ่อไม่มีความสุขนะครับ ไม่สบายใจ ฉะนั้นเมื่อเราให้ไปแล้วเราทำอะไรไปแล้วนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องหวังนะครับ สิ่งที่เขาจะตอบแทนกลับมา เราให้ด้วยใจนะครับ ให้ด้วยใจให้ด้วยกับ ความรักนะครับ ให้ด้วยกับความยินดีนะครับ อย่างเงี้ย โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ใจเรามีความสุข นะครับ ใจเราก็จะมีความสุขแบบ เอ่อบอกไม่ถูกเลยว่างั้นเองนะครับ ใจเราจะมีความสุขมาก แต่เมื่อใดก็ตามตรงกันข้าม เมื่อใดก็ตามถ้าหากว่าเราให้ไปแล้วเราหวังสิ่งตอบแทนผลตอบแทนกลับมา ใจของเราก็จะไม่มีความสุข ใจของเราก็จะ เอ่อกระวนกระวายนะครับ กระวนกระวายหาความสุขในหัวใจของเราเนี่ยไม่ได้นะครับ ฉะนั้น สิ่ง วันนี้ที่ได้พบได้พูดคุยกับทุกท่านนั่นก็คือ เมื่อเราให้ไปแล้วหรือเราทำอะไรไปแล้วนะครับ อย่าหวังผลประโยชน์ตอบกลับมานะครับ ปิดทองหลังพระ หรือว่าทำหรือให้ด้วยมือขวาโดยที่มือซ้ายไม่รู้ นั่นแหละจะทำให้เรามีความสุขนะครับที่ เราได้ให้ไป ขอบคุณครับ